สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมา ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนมีเรื่องราวของสินค้ารักโลกนะคะ ที่เป็นผลงานจากน้องๆนักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ไปสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนเกาะกลาง ในพื้นที่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครค่ะจากรายงานการปล่อยและดูดกลับก๊าซเรือนกระจกขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะพบว่าการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเรียกได้ว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเลยนะคะทำให้มีนโยบายแล้วก็การขับเคลื่อนแต่ละภาคส่วนนั้นต้องมีส่วนร่วมกันในการที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือที่อาจจะเคยได้ยินกันมาก่อนนะคะว่าการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำนั่นเอง โดยจะอาศัยการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์นะคะที่จะนำไปสู่การกำหนดแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในระดับองค์กร เมือง โรงงาน อุตสาหกรรม แล้วก็ระดับประเทศด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ตามกิจกรรมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ในไทย ก็ยังคงมีแต่องค์กรขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเพียงแค่ไม่กี่องค์กรเท่านั้นเอง แต่ในองค์กรขนาดเล็กรวมไปถึงชุมชนนะคะ ยังคงมีข้อจำกัดอยู่อีกมากเลย แต่ว่าบอกเลยนะคะว่าปัญหานี้ไม่ใช่แล้วก็ไม่เกิดขึ้นกับวิสาหกิจชุมชนเกาะกลาง เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะได้ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดในการบริหารจัดการขยะภายในชุมชนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ จากโรงงานรับซื้อขยะรีไซเคิลนะคะ ก็กลายมาเป็นวิสาหกิจผู้ผลิตกระถางต้นไม้รักโลก จากฝาขวดน้ำเหลือทิ้งนะคะ แล้วก็ได้ต่อยอดกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลย โดยนักศึกษาทีม Green Peace นะคะ จากคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนคร ที่ประกอบไปด้วยนางสาวจิรภา พิสนยบุตรนะคะ นางสาวน้ำทิพย์แก้วแสงทอง นายสุภากรชีพนุรัตน์ค่ะ นางสาวทิติยานุรักษา นางสาวกัญญาณัฐต้นประยูน สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน นางสาวพัทธิราเทียธีรา นางสาวนิติยาสอนวิชัย จากสาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการ และนางสาวพัชราพันนินค่ะ นางสาวพัชรินกลิ่นฟัก สาขาวิชาการเงิน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรัญญาแก้วเชือกหนัง สาขาวิชาการจัดการเป็นที่ปรึกษาโครงการค่ะ ซึ่งน้องๆในกลุ่มนะคะ ก็ได้เข้าไปดำเนินการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ นำวิทยาการกระบวนการทำงานสมัยใหม่นะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคซึ่งก็จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของกลุ่มองค์กรชุมชนให้มีศักยภาพสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพค่ะแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้เกิดความยั่งยืนมีมูลค่าเพิ่มนะคะแข่งขันในตลาดได้จนสุดท้ายแล้วก็คว้ารางวัลประเภทรักดีภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น สองห้าหกเจ็ด ค่ะเพื่อเป็นการเฟ้นหาตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปโดยนางสาวจีรภาพิสนยบุตรนะคะหัวหน้าทีมนักศึกษากลุ่มกินพีกลุ่มนี้นะคะก็บอกว่าทางทีมเนี่ยได้รับโจทย์ให้เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกาะกลางของเขตคลองเตยค่ะในการนำฝาขวดน้ำพลาสติกมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งซึ่งจากเดิมค่ะที่กลุ่มวิสาหกิจนะคะก็ได้มีการนำฝาขวดมารีไซเคิลเป็นกระถางต้นไม้รูปแบบต่างๆดังนั้นแล้วนะคะก็เลยได้มีการจัดทำการเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ให้หลากหลายมิติมากขึ้นก็เลยพบว่าความต้องการของชุมชนมีข้อจำกัดค่ะโดยต้องการให้กลุ่มนักศึกษาพัฒนาในหกด้านด้วยกันด้านแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของความต้องการด้านความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ด้านที่สองเป็นความต้องการของการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ด้านต่อไปจะเป็นความต้องการบรรจุภัณฑ์รักโลกด้านต่อไปนะคะก็จะเป็นความต้องการเครือข่ายบูรณาการการเรียนรู้แล้วก็การจับคู่ธุรกิจที่เป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านต่อไปนะคะจะเป็นความต้องการวิเคราะห์ตัวบ่งชี้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยจากกิจกรรมของมนุษย์และสุดท้ายก็จะเป็นการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบรายการสินค้าที่ขายแล้วก็คงเหลือดังนั้นแล้วค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้ขีดความสามารถศักยภาพในการผลิตเดิมที่มีอยู่ให้มีมาตรฐานนะคะแล้วก็ส่งเสริมช่องทางในการจัดจำหน่ายก็เลยได้มีการพัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สวยงามแปลกใหม่ไม่จำเจและราคาจับต้องได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับสายมูนะคะสร้อยคอสร้อยข้อมือจี้โดยได้ทำการเพิ่มมูลค่าในตัวสินค้านะคะเพิ่มการอิงกระแสทางธุรกิจในปัจจุบันที่จะเน้นไปที่การเสริมมงคลชีวิตด้วยการนำเครื่องประดับนะคะเข้าพิธีบูชาภายในวัดที่มีชื่อเสียงต่างๆนอกจากนี้ก็ยังมีแบบเฟอร์นิเจอร์รักโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะแผ่นปูพื้นแบบรักโลกแล้วก็โล่รางวัลต้นแบบรักโลกด้วยอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากการรีไซเคิลฝาขวดแล้วค่ะทางทีมก็ได้นำโจทย์มาคิดต่อนะคะว่าจะมีการนำขวดน้ำที่เหลือมาทำอะไรได้บ้างจึงมาตอบโจทย์ที่สามารถนำมาทำเป็นเส้นพิมพ์สามมิติสำหรับใช้ในเครื่องพิมพ์ ทรี ดี Printing ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองหากว่าสำเร็จนะคะก็จะสอนให้กับชุมชนต่อไปนั่นเอง ด้านของนางสาวน้ำทิพย์แก้วแสงทองนะคะก็บอกว่ากระแสตอบรับจากเครื่องประดับจากฝาขวดนะคะค่อนข้างดีมากๆเลยทางชุมชนก็มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกหลายกลุ่มนะคะตามผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นด้านของการผลิตการจำหน่ายซึ่งจากเดิมนะคะกระถางต้นไม้จะเป็นกลุ่มคนรักต้นไม้ค่ะชอบตกแต่งสวนแต่ว่าพอมาเป็นเพิ่มเครื่องประดับสวยงามเสริมสิริมงคลนะคะก็ทำให้ได้เพิ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งไปด้วยนอกจากการเพิ่มสินค้าแล้วค่ะก็ยังจะมีการลงพื้นที่ไปสอนการขายสินค้าผ่านออนไลน์การไลฟ์สดนะคะรวมไปถึงการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยค่ะด้านของนางสาวจุไรรัตน์เครือพิมานค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะก็บอกว่าจุดเริ่มต้นค่ะชุมชนได้ทำเรื่องของการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเริ่มจากการทำโรงรีไซเคิลรับซื้อขยะในเขตชุมชนคลองเตยค่ะ เมื่อจัดการแยกขยะแล้วนะคะก็จะมีฝาขวดพลาสติกเหลือทิ้งเยอะมากๆเลยต่อมานะคะบริษัท Precious Plastic Bangkok นะคะก็ได้นำเครื่องจักรสำหรับบดย่อยสลายและเครื่องขึ้นรูปฝาขวดน้ำมาให้ชุมชนผลิต ซึ่งสินค้าที่ผลิตส่งให้บริษัทนะคะส่วนมากก็จะเป็นกระถางต้นไม้แต่ว่าก็มีข้อจำกัดเดิมก็คือผู้บริโภคมักจะอยู่ในกลุ่มเฉพาะสินค้ารักโลกเท่านั้นเนื่องจากว่ากระถางต้นไม้อาจมีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าผู้บริโภคไม่ได้มองในเรื่องของความคุ้มค่าที่สินค้าไม่สามารถแตกหักสูญสลายได้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่น้องนักศึกษาของเราได้เข้ามาแนะนำเรื่องของการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทำให้ผู้สูงอายุในชุมชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ยังจะเป็นการสร้างรายได้ลดขยะนะคะแล้วก็ลดการเกิดคาร์บอนฟุตปรินท์ให้กับโลกอีกด้วยราชมงคลพระนครของเรานะคะก็มีความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่สามารถทำงานในสังคมโดยได้เข้าร่วมโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมุ่งส่งเสริมให้กับนักศึกษาเป็นพลังขับเคลื่อนนำความรู้นะคะแล้วก็วิทยาการสมัยใหม่ยกระดับขีดความสามารถในการประกอบการของกลุ่มองค์กรชุมชนให้ได้มีศักยภาพสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนั้นได้นำองค์ความรู้จากสถาบันไปประยุกต์ใช้ค่ะให้เกิดผลลัพธ์ต่อชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะคะที่ได้มีการผลิตผลิตภัณฑ์นะคะจากฝาขวดน้ำรีไซเคิลกระถางรักโลกนะคะถือได้ว่าเป็นการสร้างความชัดเจนทางกายภาพแสดงถึงความเป็นอยู่ที่ตระหนักรู้รักษาสิ่งแวดล้อมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในชุมชนและอนาคตนะคะคนรุ่นหลังจากการแยกขยะสู่การสร้างรายได้ที่เป็นรูปธรรมโดยนำความมุ่งมั่นรักโลกของชุมชนมาร่วมกับความตั้งใจของนักศึกษาค่ะในการที่จะสร้างองค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่จากฝาขวดน้ำรีไซเคิลพาณิชย์อย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับใครที่สนใจสินค้าของชุมชนนะคะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็ยังจะเป็นการช่วยกันลดขยะช่วยโลกของเรานะคะสามารถติดตามข้อมูลต่างๆในสินค้ารักโลกนะคะผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ได้นะคะผ่านทางวิสาหกิจชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครมาช่วยกันรักษาโลกนี้ไปด้วยกันค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของ RMUTP Update ในวันนี้นะคะพบเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ